ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ เมื่อยเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะกับบ่มีเอียงหลายเลยพี่น้องมะ อ่ะก็หลังเลิกงานของเราเช่นเคยนะท่านผู้ชมมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะ มาเราก็ไปอยู่กันที่เกม Shaolin Soccer ท่านผู้ชมนะฮะกลับมาแก้แค้นซะหน่อยมา วันนี้ก็มาทุนหนาหน่อยนะท่านผู้ชมมาผมจะไปกันที่ bet 10 บาทเลยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมพูดเลย อ่ะมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับอยู่ฮะโอ้โห กับ Shaolin Soccer ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเข้าเล่นบ่อยขึ้นเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็จะเห็นบ่อยนะ เกมไหนที่ผมเล่นบ่อยก็คือเกมนั้นที่มันแตกดีนะท่านผู้ชม แต่มาดูกันว่าวันนี้ มันจะ แตกหรือเปล่า ไม่ขอกำไรมากท่านผู้ชมขอแค่ไม่ขาดทุนก็พอ กำไรนิดหน่อยก็คือกำไรเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม แนะนำท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับ ได้ก็สมควรที่จะพอ ไปต่อก็ต้อง วัดอีกเหมือนเดิม แต่ก็เริ่มแรกมันก็เงียบๆมาแล้วเนี่ย เฮ้ยมารุ่นแรกของเรา ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหไม่มา ไม่เป็นไร ค้นหาต่อไป ครับ เปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนตัวทองเป็นตัวถูกกูก็เลยจะเชื่อเนี่ย ส่วนมากตัวแพงนี่แถวกลางไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ มึงเต็มแล้วมึงก็มาตัวเดียวโอ้โหกูเลยจะเชื่อแล้ว เนี่ยพอมึงไม่เต็มลงมาเยอะจัดอะ โคตรจะเกรียนเลย ก็เงียบๆเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเงียบกว่าเดิมฮะ เอ้ยเอาได้แล้วได้แล้ว มาต้องมาแล้ว ดูทรงเยอะเกินไปแล้ว ปึ๊บ แป๊บ แป๊บโอ้โหดูเต็มๆอันนี้มันไม่เต็มมาแถวกลางโอ้โหก็เลยจะเชื่อนะ แป๊บ โอ้โหพอมึงเต็มแล้วมึงก็ไม่มีตัวจ่ายโอ้โห กูเลยปวดหัวแทนจริงๆ ครับว่าเป็นโบนัสดีนะแต่ไม่มีจะดีกว่า <laughs> ถ้ามันจะมีแบบนี้จริงๆ โอ้โหมึงเปลี่ยน2รอบมึงก็ไม่จ่ายกูทั้ง2รอบเลยโอ้โห แล้วก็เงียบละโอ้โหเรากำลังจะสู้ขิดแล้วตอนนี้ จาก7เหลือจาก9เหลือ4ฮะหายไป5แล้วตอนนี้โอ้โห กูแล้วเหลือจะเชื่อนะโอ้ยมึงก็ไม่มาสักที โอ้โห ต้องอย่างนั้น เปลี่ยนให้มันได้แบบนี้ดิ โอ้โห เปลี่ยนมาไม่มีตัวเชื่อมเนี่ยกูก็เลยจะเชื่ออะไรข้างหน้า นี่โหดูเวลาเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่เต็มบ้างอะ บ้านแตกถ้าเต็ม เอาเพิ่งถือว่าได้อยู่ สวย96ได้ ก็ต้องมาแบบนี้บางดีไม่ใช่โอ้ยมา ลุ้นไม่รู้ลุ้นไหนแล้วโอ้โหไม่มาเหมือนเดิมไม่น่าลุ้นเลย ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน โอ้โห ปกติฟรีเกมมันเข้าเร็วนะท่านผู้ชมแต่อันนี้แม่งนานแล้วเนี่ยมันยังไม่เข้าเลย มาได้มา96แต่ฟรีให้มากจ่ายบ้างก็ดี เอ้ยมาลุ้นที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้มาลุ้นนี้ต้องมาแล้วเอ้ยเรียบร้อยฮะ โอ้โหกว่าจะมากูก็เหลือเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ <laughs> มากับพี่คิ้วหนาเหมือนเดิมผมจะชอบเรียกพี่คิ้วหนานะผู้ชมเพราะว่ามันเป็นกลางๆดี ตัวแพงแล้วก็มีรอบผลที่เป็นกลางดีแบบเอามากเกินตัวแพงก็น้อย ใช่ เอาฟรีน้อย ตัวถึงจะตัวแพงแต่บางทีไม่จ่ายก็ฟรีน้อยก็หมด เนี่ยกูก็จะหมดแล้วเนี่ยกูพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง โอ้ยตายพี่น้อง โอ้ยเหลือ2หมุนสุดท้ายเมื่อกี้ มาครับวันนี้ได้มาที่400ที่เมกะท่านผู้ชม โอ้โหกูว่าจบที่เมกาแน่เลยชิบหายเราไปตายใจเปล่าอีกปะเอาใจอีกรอบนึงเอาตีละพี่น้อง เอาดีกับไม้นี้ไปเท่าไหร่ไม้นี้ไปเท่าไหร่ไม้นี้ไปเท่าไหร่ไหลไปแล้วโอ้โห ไหลไปแล้วไหลไปแล้วโอ้โหไหลไปแล้วไหลไปแล้วตอนนี้ ไหลไปแล้วตอนนี้ไหลไปแล้วตอนนี้ไหลไปแล้วตอนนี้โอ้ย500แล้วท่านผู้ชม ขึ้น500ไปแล้วขึ้น500ไปแล้วโอ้โหตั้งลำได้แล้วตอนนี้600ไปแล้ว700 800 900โอ้โห1,040 บาท โอ้ ถือว่าได้อยู่นะมันถือว่าได้อยู่โอ้ย มาจบที่ฟรีเกมนี้เราได้มาที่ 1,452 บาทท่านผู้ชมโอ้ย บอกว่ากันแล้วแต่ท่านผู้ชมได้กำไรเท่านี้ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วท่านผู้ชม เราไม่สมควรที่จะโลภมากนะเราก็ได้มาที่ 2,000 บาทโอ้ อ่ะก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ